กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกช่านด้วยนะครับผมพบกับผมไฟ r e อรนักกดโน .1 เช่นเคยนะฮะวันนี้พบกับเกมลักกี้เนโกนะฮะหรือแมวจอมสนนั่นเองนะฮะไม่ใช่แมวจอมสนสิแมวนําโชคนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ทุนจุกๆไปเลยนะฮะหนึ่งหมื่นเรามาเบ็ดที่400แบบเต็มสตรีมกันเลยนะฮะทุกคนให้ดูกันแบบจุกใจกันเลยนะฮะโอเคไปเลยฮะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมมาถึงก็แตกแ,ตกแตลายทั้นสีเลยคุณผู้ชมให้ตายสิเก็ด400นี่มันหวานเทียบแบบนี้มีเอมีแมวมาคูณ6นะอ่าโอ้โหหน้ากลองเต็มๆนะคุณผู้ชมหน้าอะไรอีกเนี่ยโอ้โหแตกรัวๆขนาดนี้คุณผู้ชมมีพัดมาต่ออีกยังไงแมวคูณ2ด้วยโอ้โหมาอีกแล้วยังไงเอ่ย ยังไม่ทันไรแตกไปแล้วเกือบสองหมื่นโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะฮะมาวันนี้แบบจุกๆกันเลยคุณผู้ชมคุณหนึ่งหมืน 1, 000, 000กันเลยนะฮะโอ้โหแซลมอนแซลมอนอี่มอิ่มมาอีกยังไงเข้าปัาน้นโอ้โหพัดเต็มเต็มคุณผู้ชมไมโอ้โหไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม จังหวะน,นี้แมวนำโชคลัคกกี้เนโกะคือโอ้โหคือเพิ่งนานๆมาเล่นทีหนึ่งนี่ดีมากเลยนะ,ะก่อนหน้านี้นี่มาเล่นนี่ค่อนข้างที่จะกลางๆเนาะก็ไม่ได้ไม่เสียเท่าไหร่แต่ตอนนี้นี่เหมือนจะได้กำไรเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม,มเล่นแป๊บๆนะได้มาสองหมื่นกว่าแล้วเนี่ย ยังไงมีฟรีเกมไหมมีฟรีเกมหรือเปล่ายังไงเอ่ยเข้าฟรีเกมเบ็ดสี่ร้อยนี่มีเ hey ฮเลยนะฟรีเกมมานันสแ,แคเซอร์มาแล้วคุณผู้ชมจะมีสองตัวหรือเปล่าสี่ตัวโอเคแม่มา้ายังไงได้ไหลอย่างนี้ มีต่ออีกยังไงเอ่ยน้องแมวลงมาหน่อยไหมเพิ่มตัวคูณหน่อยน้องแมวมาเพิ่มตัวคูณหน่อยหาน้องแมวมาแล้วคุณผู้ชมเพิ่มตัวคูณนะฮะน้องแมวยิ่งเยอะยิ่งเพิ่มตัวคูณเยอะนะฮะอ่าน้องแมวใหม่คูณสิบแล้วคุณผู้ชมแตกสักหน่อยไหมคูณสิบหกคูณสิบหกแต่ยังไม่ได้เลยนะตอนนี้นานห้าเตคูณสิบหกไปแล้วด้หกร้อยกว่า มาแซลมอนอีกนิดหน่อยตอนนี้คูณเท่าไหร่แล้วเนี่ย16คูณ18คุณผู้ชมสองครั้งสุดท้ายนะคะเสียดายมากคูส20กับครั้งสุดท้ายคูส20กับครั้งสุดท้ายโอ้โห แต่ก็ถือว่าไม่แย่นะครับคุณผู้ชมฟรีเกมรอบหนึ่งได้มามื่นหนึ่งนะคุณผู้ชมสุดยอดมากยังไงเอ่ยมาเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวมาอีกสิคูณสี่ นาวายมาอีกนะคุณชมคูณสีอ้โหแตกใหญ่เลยคราวนี้โอ้โห,หน้าเอเต็มกระดานหน้าเคอีกคูณอีกสองคุณชมมีวต่อด้วยยังไงโอ้โหมีพัดมาต่ออีกนะคุณผู้ชม แนวนำโชคนี่บทจะมามันก็มารัวมากเลยฮะมานุมาแบบนัวแบบรัวรัวเลยนะฮะ้ายเทอร์โบกันหน่อยคูณสองยังไงหน้าวายมาต่ออีกจะมีพัดลงมาไหมอ่าคูณสองอีกยังไงเอ่ยมีวมายไหมอีกยังไงขอพัดหนึ่งตัวมาหน่อยสิขอพัดมาหน่อยขอพัดมาหน่อยหนึ่งตัวขอพัดมาหน่อยหนึ่งตัวมาเร็ว พัดโอ้โหพัดลงมาจริงจริงคูณสองคุณผู้ชมเหมือนสั่งได้เอาละครับผมคุณผู้ชมโอ้โหแม่เราเล่นกันแค่ห้านาทีแต่ได้กำไรมาห้าหมื่นกว่ากันเลยนะฮะโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์กดซับสไครป์ด้วยนะครับผมโอ้โหวันนี้โอเคมากๆเลยสำหรับลนะัคกี้เนโก้นานๆมาทีนึงนี่ก็ยังจุใจเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชม อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม